สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยามแลงครับนะ ตอนค่ำครับนะครับ ตอนประมาณสัก 5-6 โมงเย็นนะครับนะ กับบ้านสวนครับ เหมือนเดิมครับ ตอนเย็นครับ ตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย บรรยากาศครับ หลังฝนตกครับพี่น้อง ครับ กับบรรยากาศบ้านสวนครับนะ ก็จะเป็นหมอกนะครับ ก็จะขึ้นครับนะ ตามร่องภูเขานะครับ หมอกก็จะขึ้นตามร่องภูเขานะครับ นะ บรรยากาศหลังฝนตกครับ ก็พื้นที่ก็จะเขียวชอุ่มนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าครับ เราใช้การตัดครับ แต่ตัดไม่ทันสักนิดนึงนะครับ เอาครับ สำหรับยามแลงนี่นะครับ ให้นะครับ FC ทุกคนมีความสุขครับ คิดสิ่งใดขอสมมุ่งมาดปรารถนาครับ นอนหลับฝันดีครับ วันนี้ครับ ค่ำคืนนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ